อย่างนี้คันชิงอยู่มาตกข้างตลิ่งตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
ดูปะ
ไม่อยู่ เฮ้ย อยู่
อยู่ หมุนติ้วติ้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วไปขึ้นอะไรตรงนั้นน่ะโอ้โห
ตัวใหญ่ด้วย
เหี้ย
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่โพด โทฟี่ไหมเนี่ย
ทอฟฟี่ทอฟฟี่
เหี้ยตัวหน่อยเดียว คุ้มค่าเหยื่อไหมเนี่ยอืม
นี่คิดสภาพที่เราเอาจอบแบกจอบไปขุดเหยื่อไปเลย
อืม เอาเลยบ่
น้ำแล้วก็
เอาเลยว่ะ
อยู่ข้างตลิ่งไง
เออ กินลึกๆหน่อย
ใช่
ไม่ใช่โทฟี่แต่ท็อฟฟี่อะครับ <laughs> สรุปโทฟี่แปลว่าอะไร
ถ้วยรางวัลไง
อ๋อ